สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้ะเขาว่าวันที่หนึ่งค่อยมาซื้อเด้อว่าซั่น
โอ
ฮอดซื้อวันที่หนึ่งไปซื้อแล้วเขาบ่ขายให้ซ้ำ
้ โอ้
ก็สั่นสิได้อยู่หวังว่าสิซื้อร้อยคูณร้อยอยู่บ่ได้
กาซื้อลอตเตอรี่จักร้อยใบว่าซั่นเลยบ่ได้ซ้ำเบิดก่อน
คัน คันได้ก็สิไคอยู่เดะเนาะ
โอ้ยค่ะเสียดาย
เสียดายเสียดาย
เป็นจังไดค่ะน้องนุ่นเขาบ่ถืกบ่บ่หันเด็กน้องนุ่นมาเด้อันเด็กกุญแจ
เขา
ยังบ่ทันได้เงิน
เขาอยู่จ้ะ
ถืกบ่
ถืออยู่เจ็ดพันแต่ยังบ่ได้เงินจ้ะตอนอันแวะซื้อน้ำคู่อันไปโรงเรียนมันออกมาจากโรงเรียนบ่ได้
โอ้ อ้อ
ก็เลยอันซื้อน้ำคู่เอาถามรุ่นเอื้อยที่เขาอยู่ก่อนก็เลยซื้อถือน้ำคู่ถือศูนย์สอง
อืม แต่ว่าคุณยายซื้อบ่ได้ <laughs> มันเบิดก่อน ก็ถือว่าอันงูตัดหน้ารถเนาะบางหันเนาะตัดดูขนาดแม่นบ่ค่ะงวดบ่หัน
จ้ะ ตัดดูอยู่
อืมทะเบียนรถอิหยังก็
ทะเบียนรถ
สองศูนย์เจ็ด
ลูกกุญแจรถสอง
คุณจิ
ฝันว่าสองศูนย์เจ็ดคือผีมาบอกแต่เลขรถเฮามันศูนย์สองเจ็ด
ค่ะ โอ
อื้
ผีมาบอกสองศูนย์อิหยังก็สองศูนย์เจ็ดแต่ว่าเลขกุญแจมอเตอร์ไซค์ก็ศูนย์สองเจ็ด
ม
แม่นจ้ะ
ปาดฝันแม่นเลยเนาะ
ฝันแม่นครับ
งวดนี้เป็นจังใดน้องนุ่นฝันบ่
ยังบ่ฝันแต่เมื่อคืนวานนี้มีเหมือนมีคนมาลูบหัวเพราะว่า
นั่น
ผมมันเย็นแต่ว่ามื้อนั้นฝนมันเหมือนจะตกอากาศมันเย็นพร้อมแต่ว่าก็บ่ได้ว่าเออกูก็บ่ได้เปิดพัดลมทำไมมันเย็นก็คือมื้อนั้นอาบน้ำช่วงดึกยายบอกให้ไปอาบน้ำอาบน้ำมาปุ๊บแบบนอนอยู่ผู้เดียวก็ปิดไฟเลยแหละผมมันน่ะซายมันมีคนมาลูบหรือมันเย็นทั้งหัวเฮาแล้วพัดลมก็บ่ได้เปิดมันก็ตอนแรกก็คิดว่าสิย้านเทิงเทิงย้าน
อืม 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 อืม
เทิงย้านเทิงง่วงหั่นล่ะ
อืม
อันนี้ว่าสิออกมานอนนำยายยายเคยฉีกมากอกก็เลยบ่มาก็เลยลงทุนนอนในห้องช่างกันเถอะ
เออ
ย่านไปย่านมาย่านจนหลับ
โอ
ยังคิดอ้ยู่ว่า
บายหัว
เฮาหลับหรือเฮายังบ่หลับเพราะว่าเหมือนตัวเจ้าของสำหรับตัวเจ้าของคิดว่ายังบ่หลับเพราะว่าช่วงนั้นยังมาเบิ่งหนังอยู่แต่แบบ
อืม
อืม
เหมือนรู้สึกเหมือนจะง่วงแล้วมันมีคนมาลูบหัวผมมันฟูขึ้นไหม
อืม โอ้ หัวขนเอา
แล้ว แล้วก็เลย
ขนหัวตั้ง
แล้วก็เลยปัดเอามือปัดก็เลยปัดเบิ่งว่าเอ้าผู้ใดอีกเขาว่าจั่งซี้ผีหลอกกูแล้วว่าไอ้ผู้
เออ
อืมผีหลอกกูแล้ว
เดียว อะไรกันวะ
ผีหลอก
คิดอยู่กูสิไปนอนน้ำยายกูสินอนผู้เดียวเอาบอกไอ้ฟุกว่าไฟแฟนะฟุกผีหลอกอะหลอกมันขึ้นตัวหลอกไหนมันบ่บายหัวอยู่แล้วอะ
อืม
อันนี้นี่ก็เลยก็ยังบ่แน่ใจว่ามันเป็นผีหรือเป็นหยังก็ถ้าในความคิดเจ้าของก็ผีแหล้วเนาะเจ้าของอยู่ผู้เดียว
เออ แต่ว่าหันบ่ทัน
อัน
เออ
ได้รับเนาะ
นี้แต่ว่ายังบ่ได้หลับ
ขับไข่ขับป้า
แต่แบบเหมือนจะหลับก็บ่ว่าหลับ
กับกายกับข้า อื
ครับ
ม
มันจะตื่นก็บ่ว่าตื่นเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเขากล่อมเราไว้ประมาณนี้เหมือนคนที่แบบ
ผีมาลูบหัว
แม่นมันลูบแล้วแบบผมมันตั้งนำนะ
โอ
อืมมาบ่ายหัว
ผมมัน้คือปลายหัวปลายผมมันขึ้นก็เลยเอามือปัด เอามือปัดแล้วมันก็เลยลงแล้วปกติทุกคืนก็จะได้ยินเสียงคนย่างข้างห้องแบบในห้อง
อ๋อ
อืม
ย่างเป็นบาดเท้าคนแต่ก็บ่บ่เคยบ่เคยบ่เคยถ่วงบ่เคยอิหยังคือได้ยินแล้วก็คือแล้วนะ
เอออย่าไปทวงไปทักเด้อ
อ่า
แต่ว่าที่นี่บางเที่ยนั่น
ในห้องเรานี่นะครับเนาะ
แม่นบางเที่ยมาบอกกับอีแม่แม่มีคนย่างในห้องผีดอกมึงเลยนุ่นนะว่า
อืม
เออ
ตอนแรกคิดว่าหนูไอ้หนูหามันยังย่างคือบาดเท้าคนแท้เออขี้ตัวหนูก็บ่เข้าห้องนะเพราะว่าจาขาหนูก็อีหยังก็เบิ่งตลอดเพราะว่าทุกอาทิตย์ก็ม้างของออกมาทำความสะอาด
อืม เออ เออ หนู หนูก็บ่ย่างมาแห้งปานนั้นดอกอืม
แม่นย่างแบบย่างอยู่แถวๆหน้ากระจกเฮาย่างสวด
นั่น
สวด แต่ว่าเป็นย่างเป็นบาดตีนคือจั่งเฮาย่างตีนเปิมนี่
เอา
เอออืม
เป็นแบบนี้ แต่ก็ก็บ่ได้ท้วงอิหยังก็ได้ยินแล้วก็
อืม
ฟังเพลง
อือฮึ
เสียงหยังบัด
<laughs>
ก็เลย
โอ๊ยกำลังฟัง
ก็เลยแบบว่าเออก็สร้างมันเถาะก็เลยว่าจั่งซี้แต่บัดทีนี้อย่างพอไหวเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าบ่แม่นย่าตามมาจากบ้านผัวบ่เพิ่นว่าจั่งซี้เพราะ
จะตื่นอยู่ อืม
อืม
ว่าตอนที่ฝันเลขอันสองศูนย์เจ็ดน่ะไปนอนบ้านย่าแต่บางคนเขาก็ว่าเป็นภูมิทางพู้นเพราะว่าทางพู้นไปก็จุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่น
อืม อืม
โอ้
ว่าทางโน้นทางนี้มาเป็นสะใภ้ทางพี้พ่อปู่ย่าเพิ่นก็
อืม อืม
บอกก็อันนี้ให้อย่างอ้ายนี่ฝันแล้วว่ามีผู้เฒ่ามาบอกก็ถามฝ่ายแฟนว่ามีผู้เฒ่าจักไม้คนเฒ่าอยู่บ่บ้านเราเลยว่าจั่งซี้เลาก็ว่าก็สิมีแค่สองคนเขาก็
อืม
อ่า
เป็นอ่าย่าทางแม่ทางพ่อก็สิเป็นอีกผู้หนึ่งเพราะว่ามันมีสองคนที่คล้ายกันเพิ่นว่าจั่งซี้แต่เราก็บ่แน่ใจว่ามันสิแม่นบ่แต่เพิ่นแต่เพิ่นเว้าเพิ่นบ่หันหน้าใส่เพิ่นก็เลยหันหลังแต่จำคำยายได้ว่า
อืม อืม อืม
ถ้าคนเว้าแล้วหันหลังใส่มันบ่แม่นคนมันเป็นผี
โอ
อืม
ก็เลยคิดว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น
้ อืม
ก็เลยใส่เลขรถเจ้าของเป็นหลัก เลขกุญแจก็ถูกอยู่ก็ตอนแรกคิดว่าสิบ่ถูก
อืม แต่ว่าคันเลขรถนี่บ่หันศูนย์สองออกแล้วเนาะมันยังเจ็ดสองเด้สองเจ็ดเด้น้องนุ่น
แม่น
ยังเก็บสองล่ะเด็ก
บัดนี้ แม่น
ยังเก็บสอง
ยังเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองคันได้ออกเด้
อืม
กับทะเบียนบ้านทะเบียนหยังค่ะ
แปดสิบสองค่ะ
นั่นเพราะว่าย่างย่างอ้อมเฮียนเลยเนาะย่างอ้อมบ้านเลยแปดสิบสองเอา
เดินรอบบ้านเลย
มันตัวเดียวกันเนี่ยเนาะ
นนได้อยู่ในห้องล่ะ
มันขึ้นมันเนาะมันขึ้นตัวหนึง
โอ้เดินอยู่ในห้อง
อันนี้ก็คือ
แค่ในห้อง
อืม
เออ
คือแม่ฝันอันว่าไปบ้านตาสวด
แต่ส่วนมากนี่ถ้าแบบย่างรอบบ้านนี่ก็จะมีแต่ยายเขาได้ยินแต่ยายก็มาเว้าสู่ฟังแต่เจ้าของ
ครับ
อื
ก็บ่เคยได้ยินจักเที่ยว่าย่างรอบบ้านแต่ถ้าสำหรับในห้องเจ้าของได้ยินตลอด
ม
โอ้
ได้ยินเป็น
อืม
ขนลุกครับ
บางช่วงบางช่วงใกล้ๆวันพระก็มา
เออ
ย่างสวดสวดตอนแรกอะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออบางเที่ยก็เว้ามาย่างอิหยังอยู่นี่คิดว่าย่างได้ผู้เดียวซั้นบ่มักคิดจั่งซี้สินอนเดะก็เงียบเงียบจนฮอดแจ้งเลย
อืม
แล้วถ้าวันพระมานี่ประมาณเที่ยงคืนสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ก็ได้ยินอีก
โอ
แบบว่าเขาจะมาเป็น
้
อืม
ช่วงเขาบ่ได้แบบว่า
ก็สิมาวันพระ
แม่นแต่ว่าถ้าแฟนอยู่สิบ่ค่อยได้ยินแต่ถ้าอยู่ผู้เดียวสิได้ยิน
อืม เพิ่นบ่อั่น
จะได้ยินอย่างตลอด
มาบอกหยังบ่บ่เว้าหยังบ่มา
มาลูบหัวนี่แหละ
ลูบหัวซื่อ
อืม ลูบหัวน้องนุ่นเลยนะ
หัวห้าหัวหก
อืม
ลูก
หัวห้าหัวหกวะแม่
อายุเท่าใด
สิบแปด
นั่น
เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ก็เต็มสิบเก้าปี
สิบแปดย่างสิบเก้า
อืม
มันสิเป็นอายุบ่จัก
อืม
อืมเพราะว่าบ่ได้ฝันเนาะ
คือไม่ได้ฝัน
เรื่องจริงเนาะอืม
อันนี้รูปจริงๆเลย
ลูก
บ่ได้ฝันเนาะ
แต่เหมือนจะกึ่งหลับกึ่งตื่น
แต่ว่าสิบแปดบ่หั้นหนังสือหลายหลาย
สิบแปดย่างสิบเก้า
มันออกสิบแปดน่ะ
อ่ะ
อืม
เลย
สิบแปดยัง
สิบแปดสิบเก้าอย่าลืมพี่น้องเพราะว่ามาลูบหัวน้องนุ่นนี่เพิ่นสิชื่ออิหยังก็บ่จักเนาะ
จ้ะ
เอาบัดนี้อั่นมี เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเพิ่นอยากได้เบอร์โทรน้องนุ่นให้ได้บ่คะ
ให้ได้
ได้จ้าศูนย์หกสอง
จ้า เดี๋ยวเด้อจดให้ก่อนพี่น้องโทรโทรหาเพิ่นก็ได้เด้อผู้ใดอั่นอยากฟังความฝันก่อน
ครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองจ้า
สองสามหก
สองสามหก
หกเจ็ดสี่สอง
หกเจ็ดสี่สองค่ะน้องนุ่น หรือว่า
เดี๋ยว ทวนอีก
ผีมาลูบหัว
ศูนย์หกสองสองสามหกหกเจ็ดสี่สอง
<laughs>
หัวหัวห้าหัวหกเด้อ
แม่นบ่
หัวห้าหัวหกมาแม่
จ้าหัวห้าหัวหก
หกเจ็ดสี่สาม
สี่
อืม
สี่สาม
สามบ่
สี่สาม
อ้าว
ว่าเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนเบอร์ใหม่บ่ค่อยได้จำ
โอ
เพราะว่าเบ้อร์เก่านี่มีแต่คนโทรมาอันอันเกี่ยวกับพวกงานหลายโพดเพิ่นตามให้ลงไปเฮ็ดงานแล้วแล้วโอ๊ย
อืม โอ้ อื
ครับ
คนเรียนเนาะก็เลยเปลี่ยนใหม่
ม โอ้ค่ะเบอร์โทรนี่ก็เปลี่ยนใหม่คือ
อืม
อายุสิบแปดย่างสิบเก้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์นี่ออกไปเบิดแล้วศูนย์
ตอนนี้เราไปเขาบอ
ยัง
ศูนย์
กว่าอีกสี่สิบห้ามื้อ
ยังรอป่าใหญ่บัดนี้
ยังเจ็ดสองคันได้ออก
อีกกี่วันนะ
อีกสี่สิบห้ามื้อ
อีกสี่สิบห้าวันนะครับเนาะ
ยังป้ายใหม่คันได้มา
บ่ทันได้มา
เพราะว่าป้ายนี่ทักไลน์เพิ่นถามเพิ่นเพิ่นถามมาถามชื่อเจ้าของรถตอนนี้เอื้อยเพิ่นแบบได้ถามว่าป้ายนี่สิได้ตอนใดเพิ่นบอกว่าอีกสี่สิบห้ามื้อถึงสิออกมาให้
อ
อืม
ถ้า
ื
ก็
ตาม
ม
ประมาณเดือน
ถ้าตามอันนั้นอีก
เดือนครึ่งเดือนกับอีกสามสิบมื้อ
อืมอืม อืม
ถึงสิได้ป้าย
ถ้าฟังป้ายใหม่เนาะ
จ้ะถ้าฟังฟัง
แต่ว่าอั่นงวดนี้คือสิมาบ่ทันเนาะก็
อ้าวบ่ทันดอกมันสี่สิบห้าเด้
เราก็ต้องตามป้ายเก่าไปก่อนเด้ยาย
จ้ะแม่น
ศูนย์สองออกแล้วยังสองเจ็ดเจ็ดสองแต่ก็บ่หันเนาะ
จ้ะสองเดือน
แต่เขาว่า
อันทะเบียนรถเราตรง
ป้ายนั่นออกมาแล้วแต่ว่าคนเซ็นน่ะเขาบ่เซ็นให้ต้องรอให้ครบสี่สิบห้ามื้อเขา
ตัว กันผู้จังหนึ่ง
อ
ค่อยสิเซ็นให้
ผู้ผู้จังหนึ่ง
ื
บ่บ่ซื้อซ้ำเด้เนาะบ่ซื้อตามเก่าว่ามันออกแล้ว
ม อืม อืมอืม แต่ว่าช่วงที่ป้ายใหม่บ่ทันมาเฮาก็ตามป้ายเก่าก่อนบัดคุณยายเพิ่นให้หมานปานนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เลขกุญแจก็ศูนย์สองเจ็ด
อ้อ ซื้อเลขคันใดรถโอ้ซื้อรถคันใดแล้วคูณมาสู่คันคันของแม่ออกมาคือกัน
อืม เอ
หกห้าห้าหกโอ้ย
อ ออกทุกขั้น
ออกทุกคัน
หมานทุกขั้น
หมานทุกคัน
หนูว่าสอนหยังดอกสอนนั่นเด็กอันรถสามล้อผัวงู
คันแดงๆนะ
<laughs> ศูนย์หนึ่งยังก็สองหนึ่งศูนย์
ถือคักถึงนะ
ป๊าด
อย่าว่าพอพอไว้เรา
จะ
เราสนใจว่าน้ำปรุงอันสาน้ำสาง
อืม
บ่เว้าให้ฟังจักเทื่อว่าซั่น
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดนำสาง
อ่าช่วงนั้นยายไปงานศพ แล้วยายใส่ว่านุ่นตีบโหดผักให้กูในเด้อแล้วถามว่า
ค่ะ
ใส่อยู่นั่นละเจ้าหั่นน่ะก็เลยว่าจั่งซี้เออสิหดให้ดอกเพราะว่า
อืม
สูสองคนเฮ็ดซอยกันเอื้อยมันเป็นคนหด เราเป็นคนเกลี่ยน้ำจากน้ำสางตักขึ้นมาใส่กับอันใส่ใส่บัวให้มันหด
อืม อืม อืม
บุ้งเที่ยเดียวคือจั่งน้ำพุอัน
อยู่สี่แยก
หึ
ในเมืองเฮาแหม
อยู่สี่คืออยู่สี่แยก
น้ำพุ น้ำพุสี่แยก
พุ่งขึ้นจากสาสางเนี่ย
แม่นพุ่งอันพุ่งขึ้นสูงแล้ววิดหัวหลานน่ะน้ำกระเด็นทั้งละเสียทั้งหลานจนเปียกทิ่มกับคู่ได้แลน
ป๊า ด
<laughs> ยายยายมาแต่งานศพยายว่าไอ้นู่นมีเทพก็คู่กูไปใส่หุ่นจะไปเอาโหลดได้นำสางหุ่นไปหาอันตะขอมัดใส่ไม้สาวไปจ้องมันขึ้นน่ะ
โอ้ น้ำพุพุ่งขึ้นจากบ่อโอปอ
นะ
น้องนุ่นไปหดผักเจ้าบ่มาฟังเจ้าก็ปิดไว้แท้
เนื้อ อืม
อันน้ำพุพุพุ่งขึ้นจากบ่อท่วมหัวบุญแหม
พุ่งขึ้นวิทย์บ่สาง
จุกตรงไหนตรงไหน
เปียก
นั่นนี่น้ำ
น่า
จาก
สาง
อยู่ใน
สาง
ที่ทาง
สาง
นั่นแหละ
ไป
เนี่ย
โอ
พ่อ้พ่อตั้งแต่ผุนมา
โอ้
ยายถามว่ามึงมึงไปเอามันขึ้นมาเด้อคู่โอ้ยไปสิซองกับซองเด้อไปซาคู่อะ
อืม
ไปตลาดคอยสิซื้อให้ไหมดอกเจ้าสิเอาจักคุอะไรวางสิแล้วเจ้าอยากได้ขึ้นจากอาหารอันตะคอนใส่มัดใส่ใหม่อย่าไปเอาขึ้นมาเองลูกคอยบ่ซอง
อืม
<laughs> ซุมื้อนี้บ่ฮดพักอันนี้ครับแบบถ้าฝนมันบ่ตกตายไปตั้งโดนแล้วต้นไม้นั่นน่ะ
อื
บัดนี้ไปหาสาบัดนี้
มเจอดีเลย
บัด บ่แม่นว่าเจอ้ดีคือเจอตลอด
โอ
เจอตลอด
แม่
เจอตลอด
เจอตลอดแต่ว่าเรื่องที่สิบ่เว้าบางเที่ยเขามาเว้าสู่ยายฟังยายก็ว่าเขาจังมาอยากหยอกมึงซื่อๆมั่งหยอกก็หยอกแน่เป็นแต่หยอกแน่ก็มักว่าจังซี่ไอ้เนี่ยบ่เป็นแต่หยอกก็หยอกเนาะเขาว่าจังซี่
อืม ย่านเนาะ ย่านเนาะ
มีเที่ยนั่นน่ะ
อืม
ยายเผาปลาผือแบบเผาแล้วแบบเผาด้วยไฟเนาะเวลามันหนาแรง
อ่า
ถ้าเผาแล้วมันก็ตอมันก็ดำลินกับหมามาเล่นจนน้ำม่อมอ่ะเจ้าของอ่ะเล่นน้ำหมาหมาลงไปเจ้าของก็ลงเสียลงไปเกียกอยู่อันนั้นน่ะมันเกียกไปเกียกมาอีหยังปลาผือมันคือฝุ่นน้ำน้ำยางยองยองไปเบิ่ง
อืม เออ
เฮ็ดไร่อำทายอยู่เห็นเห็นเห็นแต่
อิหยังล่ะ
งู
งูบ่เห็นหัวเห็นหางพอแต่เห็นเครื่องโตกะแล่นแล่นหนีจากหมาหมากะแล่นน้ำก้นแล้วสุแลมา
งู ว้าย
อยู่ป่าพื้นนี่
อย่าง
อยู่นี่แหล้วหมู่เจ้าหากระเดกกระ
แม่นอยู่แถวนี้
เอ้า
ดอไปเห็น
อันเมื่อกี้ดังตามโดดเด้ตอนผัวงูนั่งอยู่ท้ายสามล้อน่ะ
เพิ่นมาถามแล้วเพิ่นถามเพิ่น
ตามโดดเด้เฮ้อ
ครับ
ให้โชคแล้วเพิ่นมาให้
แม่นผู้
โอ้
โชคแล้ว
ใดโดดน้ำ
แสดงว่ามีโชคแล้วแม่เนาะ
เพิ่นมาให้โชคแล้ว
โอ
บ่
้
บาดนี้อันน้องนุ่นบ่แม่นอันแฟนของผัวงู
อันนี้บ่รู้ว่าแฟนหรือบ่แฟนแต่ว่าเที่ยนั่นอีพ่อพาไป
อืม
อีพ่อพาไปตอนแรกเลี้ยงหมาบักไทเกอร์มันยังน้อยอยู่กับเจ้าของเป็นคนมักหมาแล้วหมาน้อยตัวใดที่เจ้าของเอามาก็ฮักเบิดถึงสิบ่เกียมันก็
อืม อืม
ขนาดตีมันจะซื้อยังเครียด
ครับ
เว้ากันพ่อเอิ้นพ่อพ่อ หมา
อืม
งูกินหมายายว่านู่นบ่แม่นงูกินหมาเอิ้นอีพ่อยังแฮงพ่อพาไปเบิ่งเนี่ยมันกินบักไทเกอร์ตีว่าเอิ้นหามันมันก็บ่ออกมานะ
โอ
อืม
ย่างยอง้ไปยองไปก็พ่อพ่อ
ย พี่น้อง
เห็นลายดำปื๊ดตัวบักไงอีพ่อหนังสติ๊กดังตุ๊บสองเทียเจ้าของแลนหอดที่อีพ่อแลน้ำก้นกระนุ่นทิมอีพ่อหันบางบาทเดียวหอดบ้านแล้วโอ้ยเจ้าสิอยู่เจ้าก็อยู่แล้วเขาว่า
ป๊า ด โอ้ แสดงว่าน้องนุ่นก็เจองูใหญ่คือกันบ่เฉพาะผัวงู
บ่
เออ
อือ
แต่เพิ่นนู่นนั่นก็เห็นอยู่หั่น
สมัยนั้นอีพ่อล่องเรือ
เขาเพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นเหรอครับ
ล่องน้ำปุ๊บแบบว่าน้ำทั้งใต้มันก็เย็นอยู่แล้วเนาะคำว่าบัวเนาะทั้งเทิงใบมันกับปูข้างล่างมันก็เย็นเย็นแบบว่าเหมือนเอียงมาบูดกับตัวเฮาทีมบักบัวได้จับบักบัวคือมาจากน้ำเอาบ่รอดรอดบ่รอดกูสิบ่เอาอีกไงเท่าใดกูก็บ่เอาเพราะว่าจังซี่
เออ
ขึ้นจากฟังได้ทีมบักบัวสิได้สองกำของของมือเต็ม
เออเออ
อ่า
มาหอดบ้านเหลือบักบัวสองอัน
เออ
ทีมมันนำทาง
นี่สาหน่วยเนี่ยนี่
ย่าน
บ่
นี่
พ่องูติ
เป็นอย่างมันเย็นแล้วมันเย็น
เนี่ย
ว้าวเรียก
แบบว่า
สาหน่วยเนี่ยลูก
ว่าย่าน
แบบว่า
เออโอ
เนี่ยสาหน่วยเนี่ย
มันมันว่นโกเฮาแบบว่าเหมือนเหมือนแบบว่ามันมันเย็นหอด
้ คือ
อ่า
คอแบบคือว่าน้ำ
อ่าอ่า
แสดงว่างู
นะมันเพียงหนาเอิร์กเฮาแหมแต่จู่ๆมันก็บ่ได้ว่าสิเย็นขนาดนั้นว่าเฮา
งู
อ่า
ลงไปตอนแรกมันก็เย็นแค่ขาตอนนี้มันคือสิเย็นมาหอดหนาเอิร์กเฮายังคิดอยู่ขึ้นจากอันนี้ได้อีเตี้ยมันสิมาว่าได้มันสิตาย
เออ ค่ะ แอดกสิพามาเบิ่งน้ำสางที่น้องนุ่นว่า เพิ่นมาหดผักและน้ำพุ่งขึ้นใส่หน้าเพิ่นปานน้ำพุเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็คือน้ำสารนะคะ พี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้ประสบการณ์น้องนุ่น ค่ะท่านผู้ชมข่าวมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีทางช่องก็ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ห่วยนะครับเนาะ
ตัวเลขแนวทางก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเด้อ
ไหนตรงไหนลูก
ร้องเพลงมากก้นหัวหรือร้องเพลงไหม